ไอเรานี่เป็นคนร่ำรวย เจอคนยากคนจนที่ไหนเราไม่ต้องไปสนใจมันลูก ไอเรามันคนละฐานะ คนละชนชั้น ก็ใช่อะ ก็ใช่ครับพ่อ ไอ้พวกคนจนเนี่ยมันจะมาตีสนิทกับพวกเรามันไม่ได้หรอกพ่อ ใช่แล้วลูก ไอ้พวกคนจนเนี่ย มันน่ารังเกียจ ใช่พ่อ มันน่ารังเกียจที่สุด ก่อนอื่นผมนายยอดทอง สวัสดีครับท่านพญา หวัดดีนายทองครับผม เมื่อก่อนนายทองนี่ก็เป็นคนจน แต่เด็กผมก็คนจน แต่เตรียมอยู่ไม่จนแล้ว <laughs> ผมเรียนรวยแล้ว อยู่กับท่านพญา ตาคนจนที่ไหนผมถุยน้ำลายคายน้ำมูก มันจังแหละทองนี่กูเลยเด้ ตั้งแต่ได้มาอยู่ได้บ้านพญาโยธินแหละทอง ก็เบิ้งก็โอรสแม่เอ้ยแม่ โอ้ มึงแลกันเลยเน่นเหรอ กูนี่ใคร มึงแลกันกูใคร กูยอดทองนะ เป็นคนใช้ของกูกะดิดน้องหนึ่งหรือไต อันพันพรือที่เขาติดอังกันวะ โอ้ ไม่ใช่แกล้งแล้ว อยู่บ้านนั่นแล้ว กูก็ไม่พากูคิดถึงเลย นั่นตาตีเลย ปืนมั่งละ ไอ้หลังกันอย่างเงี้ย ถึงนี่เมืองมึงแลนะ นี่กูมาอยู่นี่ มึงรู้ไหมการที่กูมาอยู่นี่ มึงรู้ไหมว่ากูนี่อยู่ในฐานะอะไร มึงอยู่ฐานะอะไรทอง อ๋อ ไอ้ยา มึงไม่รู้เรื่องเลยจริงอะ เดี๋ยวเจอฐานะอะไร เอ้า มึงแลแต่คนหน้าตาเหมือนกูฐานะอะไร ลูกเขยกับลูกเขย เฮ้ยก็ ลูกเขย ลูกเขยใคร ลูกเขยท่านพญา ไหน อันมึงลูกเขยท่านพญาพรือ โอ้ มึงแลกันเลยกูใคร ถึงมึงแล โอ้ กูใคร แล้วมึงกูใคร เอ๊ะ เย็ดแม่ไม้กะไอ้หม่ำลงในจามไล่ ไอ้ยะ โอ้ เลขตัวนี้สวยว่าสวย ผู้กันจัด ไม่ป้านลาวกูเลย ไม่กระนับกระนุน มีจับกระนับกระนุนพี่ได้ แลทองยืนคนเดียว แลบนว่างกระรุมชุ่มมาด้วยได้ใจได้ โอ้ จึงใจ ปัดหรือ เย็ดแม่มคนรุ่นนี้ยังเป็นเฮาอยู่เลย อ๋อ เล่นเมืองไม่เคยเข้าใจผิดว่าลาว แล้วมันว่ามึงต่างเฮาต่างเอฟ เย็ดแม่มว่าจะไม่หนักหน้าใจไม่ตัดผมจะมั่ง แลอยู่แต่รุมชุ่มจะดี โอ้ มึงต้องเข้าใจกันเลยเณรเมือง ถ้าว่ากูตัดผมนี่มึงจะไม่ ตากับเราทำลายสิ่งแวดล้อม ทำลายธรรมชาติ ไถ้าว่ามึงกูตัดผมแล้วทำลายสิ่งแวดล้อม ทำลายธรรมชาติ เออ ใช่ไหมรู้ อ๋อ มึงเห็นไหมนี่ บนหัวกู ไม่ว่าจะเป็นเหาอะ <laughs> อย่างเป้อะ ถึงมึงแลถ้ากูตัดผมแล้วเหามาไหม แล้วถึงเด็กรุ่นหลังได้เห็นเพื่อนว่าเหาตัวพันพรือ นี่กูอนุรักษ์ไว้ มึงรู้ไหม บ้า อนุรักษ์เหา เออ อนุรักษ์เหาไว้ ถึงแลนี่ไปหลัง ไปหลัง นี่ ใช่ โอ้ มีทั้งเพ ทั้งเกลื่อน ทั้งสังฆัง ทั้งเพครับ เออ บ้า อนุรักษ์ไว้เพครับ อนุรักษ์ไว้เพ มึงอะมาอย่าแหลงว่า ถึงนี่ นี่ มึงแลนี่ ตรงนี้ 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 ใช่ครับ ล้วนแต่สิ่งที่มีธรรมะ อะไรครับ สังฆัง นะมามิ ฮีแหม่ม ไอ้ของดีๆ ก็มาแหลง มาแหลงของเบลอๆ อ๋อ รู้จักกันกูใครอยู่ สวัสดีนะคะทอง ไอ้ยา สวัสดีครับน้องหนึ่งครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับน้องปันตุมา เออ หวัดดีทอง สวัสดีครับปอปายา เออ สวัสดีทอง เนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้ ยิ้มเลย กินตายเลย ไอ้เจ้าจูแกกูตีลองวันไหนสักวันเนี่ย อากาศจากหน้าอากาศกู น้องหนึ่งครับ ค่ะ ถึงแต่เดี๋ยวน้องหนึ่งนี่ วันนี้น้องหนึ่งมาชวนพี่ไปไหนก็ว่า ก็จะชวนทองชวนเมืองเข้าในเมืองค่ะ ไปยังลาดบัวหลวง โอ้ วันนี้วันเรียนนะ วันนี้แล้วเหรอ ค่ะ วันนี้น้องหนึ่งไปลาดบัวหลวงเหรอ ก็ใช่ เออ วันนี้จริงด้วย ลูกหนึ่งฤทัยต้องไปลาดบัวหลวง ก็ใช่ครับพ่อ พ่อลืมแล้วเหรอคะ เออ ลืมสนิทเลยลูกเอ้ย แล้วน้องหนึ่งไปวันไหนเนี่ย ก็ไปวันนี้เดี๋ยวนี้อะพี่ เออ งั้นก็ขอให้น้องเดินทางโชคดีนะน้องนะ ไปแล้วก็ตั้งใจเรียนให้ดีนะน้อง เพราะความหวังอนาคตของบ้านเราเนี่ยอยู่ที่น้องแล้ว ค่ะพี่ แต่พ่อ เออ ผมไม่ได้คุยกับพ่อเลยแต่เมื่อวานเนี่ย อะไร เรื่องเมื่อวานนะครับพ่อ เรื่องที่พ่อสั่งให้ครูรามมาจากด่านผาภูมินะพ่อ เรื่องเป็นยังไงบ้าง อ๋อ สำเร็จลูกเอ้ย ฮะ สำเร็จเหรอพ่อ ใช่ เอ๊ะ เรื่องอะไรกันล่ะพี่ พ่อเล่าให้น้องหนึ่งฟังหน่อยดิพ่อ คืออย่างนี้ลูกเอ้ย หนึ่งฤทัย คือเมื่อวานเนี่ยพ่อได้สั่งให้ไอ้ครูรามเนี่ยแห่งบ้านด่านผาภูมิเนี่ย มายังที่นี่ เอ๊ะ มาทำไมอะพ่อ จุดประสงค์ของพ่อเนี่ย พ่อรู้ว่าไอ้ครูรามเนี่ย มันเปิดสำนักดาบเอาไว้ พ่อเลยเรียก ไอ้ครูรามมาหาพ่อ พ่อบอกว่าพ่อจะนำเรื่องที่ครูรามเปิดสำนักดาบเนี่ยไปทูลฎีกาต่อกษัตริย์อมรินทร์แห่งนครอโยธยา ในเมื่อมันรู้เรื่องนี้ลูกก็มันตกใจจนตัวสั่น เขาตกใจตัวสั่นใช่ แล้วพ่อ ยังไงต่อพ่อเล่าให้ฟังดิพ่อ ในเมื่อมันตกใจจนตัวสั่นมันได้ขอวิงวอนร้องมันขอวิงวอนพ่อ ว่าอย่านำเรื่องนี้ไปทูลฎีกาต่อกษัตริย์เลย จะเอาอะไรมันก็ยอม มันก็ตามแผนการของเราเลยลูกจุดประสงค์ของเราคือต้องการอยากได้รัชนีลูกของมันเนี่ยมาเป็นลูกสะใภ้ในบ้านเรา แล้ว พ่อได้บอกอย่างนั้นก็พ่อบอกตามนั้น แล้วก็ตกลงไหมพ่อตกลงสิลูก ยังไงเนี่ยที่เขาไม่เกรงขลาดหวาดกลัวกับพวกเราเนี่ยคนยังมีอิทธิพลอย่างเราอะ แล้วเขาว่าไงพ่ออีก15 วัน จะมีขบวนขันหมากของเราไปสู่ขอไอ้รัชนีชัยโยน้องไทย พี่จะมีเมียแล้วน้อง โอ้ดีใจด้วยนะพี่ โอ้นี่ดงปัตุมาแต่งงานก็ใช่อะทอง ไอ้ยากูทำของยาโอ้เวลาหมดตุ้นเป็นเลย โอ้ยจีก็เบลจ้ะ ถ้าพอมึงตายกล่องยาวมึงจะโอ้ยจะแตกแม่มึง แตกมา รู้ตั้งรู้แล้วว่าเรื่องนี้มันปาดมาแล้วแรงเรา ถ้าพอมึงตายกล่องยาว อย่าแรงตายปืนไม่รู้ปืนปันดีอ้าว นี่เป็นปืน คือไอ้ปอเราแกจอบกล่องยาว พอมึง พอแกจอบกล่องยาวถึงวันนั้น ก็มีแห่ติ้นในวัด แห่ติ้น ถึงพอเราไอ้การต้นราต้นเรื่องนี้พอจอดลักได้ แกไปเด็กแต่เจ้าว่าวอกด้วย ถึงที่นี่พอแกไปถึง แกขึ้นเปล่า แกขึ้นเปล่าขึ้นเปล่า ถึงที่นี่ ได้ยินเสียงของยาวเลยมา ของยาว มาถึงวึงวึงเจวึงปั๊บวึงเจวึงไอ้ได้ของยาวได้ดังนั้นของยาวได้นี่ ทำไมวัดก็ไม่ได้ตี ถึงแม่กูได้ยินแบบนั้นแม่กูไปท่านเนี่ยต้องกูได้ยินเสียงของยาวไปแล้วในวัด รู้เนี่ยผมจบของยาว ไม่เจ็ดใจต่อเดียวผมรำปฏิคนลาว แม่แกดูเกลรู้ กูไป พอไปถึง พออยู่ไปเปล่ากูไม่ปลื้อ ไม่ปลื้อแล้วของยาวนี่ก็ไม่ได้เลยพอแกไม่ดำ พอสักปักมาติ้นหนึ่งลายอันไหนแกได้ มาถึงมองมองถึงมองปั๊บมองก็ถึงมองมองถึงมองปั๊บมองก็ถึงมองไอ้มองถึงมองปั๊บมองก็ถึงมองอย่ามาเน่นมึง กูจำตีได้หยัดแม่ป้าหยัดได้ป้าจุบอยู่วินอยู่ได้ก้อยแล้ว ใช่กูรำกัน ม้วนตูนเหยียดผมปล่อยจักอย่าเต้นปานต่างไป เหยียดผมบอกว่าจุบยุบบนใจก้อยกูว่าไม่ก้อยบอกว่าก้อยก้อยได้ยิ่งตีไอ้กลางหน่อยกองไอ้กองหน่อยการ ก็ประกาศว่านายต้องมาอยู่ในวัดหรือไม่ ถ้าว่านายต้องมาอยู่ในวัดให้มาด้วยด่วน พอตอนนี้พอนายต้องขึ้นเปล่าได้ยินเสียงของยาวพลัดเปล่าตายแล้ว จัดเสียใจเด็ดเลยเสียใจ เสียใจพ่อแกตาย พอทีนี้ครบวันร้อย ไอ้ก็ว่าครบวันร้อย พอครบ100 วัน พอครบ100 วันทีนี้กูว่าทำบุญให้พ่อแล้ว แต่หมอแกจัดแหลกกินเหม็นเลย หมอแหลกกิน หมอว่านายต้องระวังให้ดีนะพ่อนายต้องและแม่นายต้องจะตายโดยเปล่า จริง พอวันนั้นก็ปล่อยวันกูว่าทำบุญให้พ่อกูออกไปลาด ได้เหนียวดำมา2 โล กับเหรียญ2 หน่วย โอ้มาถึงไอ้แม่ ทำเหนียวเหรียญไปไหว้พระ มึงไปซื้อไม่กูลักงอ กูบาดไม่เหลือก โอ้มาถึงแม่ว่าเอาแม่กูว่าทำเหนียวเหรียญไปไหว้พระต่อเช้าทำบุญในวันพ่อ ถึงแม่ว่าแล้วทำพื้นแล้วในต้อง บ่ถ้าเราทำเหนียวเหรียญมันต้องได้เปล่าใช้น้ำตีลาว ถึงแม่ว่าอย่าปล้ำเลยเดี๋ยวอีตายมันปอมึงลาวผ่านในที่แม่แกเป็นห่วงพวกนี้กูลูกต้นเลยนี่กูเข้าใจ พวกนี้กูลูกต้นถึงกูว่าก็ตอนหน้าได้แม่ไม่ยุ่งอะไร กูว่าก้อยกูว่าปีนอ่ะแม่ว่าอย่าปีนเลยลูกปีนมันอันตรายกูว่าทำเพื่อแม่ แม่ว่าก้อยว่าลูกก้อยก้อยก้อย กูว่าก้อยเพื่อแม่บอกไม่ก้อย แม่ก็ราดโดนไปตาตกว่าแม่ก้อยมาให้ แต่มันปัญหาที่หนึ่งแล้วได้เนี่ย ปัญหาอะไรพ่อดีว่าเปล่ามันรุ่งกาวา เปล่ารุ่งกาวาแต่ไม่ก้อยมันรุ่งกาวา ตึงที่นี่พอว่าไอ้ก้อยตึงไม้มันปอนไม่ได้ กูนอนแล้วก็ก้อยไม่ตึง แต่แม่กูชอบวิศวะ แม่มึง ชอบวิศวะ โอ้แม่ชอบวิศวะไปวันนี้ว่าลูก แต่ว่าไม่ก้อยรุ่งว่าเปล่าก็ขุดบ่อลงก้อยตลก แม่ก็ปัญญา พอกูขุดบ่อตาตกกูก้อยตาตก พอก้อยเสร็จแล้วแม่ว่าอ่ะว่าทำไรขุดไอ้ก้อยเม็ดตา ก้อยตาตกขุดตาตกก้อยตาออกขุดตาออก ก้อยตาว่านอนขุดตาว่านอนก้อยตาตีนแม่ตายลาว เอาแม่ตายทำไมอะต้องอย่าเปล่าไอ้บ่อรับก้นเนี่ยไม่ตายปลือ เอาไปหลวกไก่อะไร เสียใจเดี๋ยวเด้อเสียใจ ไหวบวชไอ้พ่อแม่รักษากับเรา ใจไม่บวชกลานตายแล้วบวชใจอมเลย คนเราต้องเป็นคนใจได้บวชได้พ่อให้แม่ได้ยุ่งใจปลาเรื่องก็ว่าได้ขึ้นวัน กูบาปกลั่นพ่อแม่จำไว้ อันใจอ๋อ มันบัดนี้แหละเน้น อะไรกล้าจะไม่ที่กูบ่าวตำรวจมันสืบพบสืบรู้ว่ากูสูบกัญชา ว่ามึงสูบกัญชา พอว่าตำรวจสืบรู้ว่ากูนี่สูบกัญชามันก็ยกกองมาค้นยกกองมาค้นมึง เอายกกองมาค้น พอยกกองมาค้นทั้งนี้มันค้นมาพบมากัญชา ดูมันไปพบปักเรียนปี้ดู ปักเรียนปี้พอแกตักเอ็ดไปทำยาลม ถึงมาตำรวจมาถึงพบพบแล้วหมวดพบแล้วนี่กัญชาล้วนๆกูว่าไม่จ่ายหมวดกันปักเรียนปี้ได้พอแกทำยาลมมาหมวดหลังไม่จ่ายนี่กัญชา อะไรมันเที่ยงอะไรมันเที่ยง กูว่านายนี่โมปลื้อเป็นนายกี่ปีแล้วมารู้มั่งไอ้ปักเรียนในกัญชา กูว่านั้นไม่จ่ายนะกัญชาเด้กัญชาอยู่เด้ เจ็ดแม่นายมันมัดจะด่า พอกูมาถึงด่าไอ้ลูกโบไอ้ลูกชูไอ้ลูกเกิดเดือดมืด นายก็ไม่พบแล้วออกมาให้เขาเห็นใจละไอ้เบลอ ทีนี้กูปฏิน้อย พอปฏิน้อยกูคิดจานอาจารย์ นู่นไปลวงเลย ที่ใต้ตุ้นเรือนนู่น ไอ้ร้อยโอ้นายไปถึงคนมาจากลาร่า ไอ้ร้อยโอ้ลูกกล่องพอก เจ็ดเป็นนายจะไม่ต้องพอตั้งกูว่างเลยกูจัด แต่อันแล้วมามีบาปก็อยู่ในร่างกูไม่ได้นอนดีนี่ใจไม่ปวดปิมปิมปอแกจอกไม่ปักตีมึงวะ ได้ปิมมิดหนึ่งว่าเจ้าแล้วเจ้ามาแยกคนแยกกรงนะ บอกว่าวันว่าเจ้ามกมกแม่มาดู พอแม่มากว่าถึงพอต้อยก็แม่มาดูแม่มาดู พอแม่มาถึงว่า ถึงแกมาถึงท่านไหนลูกต้องอยู่ไหนเว้ยหัวอยู่นี่ได้แม่ แกว่าอ๋อไม่ตายที่ไอ้ลูกเบ้ ไอ้ลูกเปรต ใจอ่ะแต่ทุกมึงทุกจับแต่คนเดียวไม่ปล่อยพอทุกจับกันเลยไอ้อุบาท ทีนี้บอกแม่ด่ากูบัดซี่น้อยเลย มึงบัดซี่นายถึงกูเรียกจ้าเรียกนายมาถึงมาดิ รวงเลยเนี่ยเปล่าแม่ได้ปอบได้มั้ง พอคนถึงจักด่ารอกมาเนี่ยให้ได้หัวเบอร์เลย ก็รู้แม่ใกล้เบอร์โยแต่ติดร่างไม่ต่างตามคนว่างเลยกูจัด <laughs> เฮ้ย เบลอแต่มันไง เบลอไม่เรื่อกูเลย แล้วน้องหนึ่งไปวันนี้ไปวันนี้ค่ะ แล้วพี่จะแต่งงานอีกกี่วันนะอีก15 วันนะน้องจะยกขบวนขันหมากไป แล้ว หนึ่งฤทัยจัดการเตรียมเสื้อผ้าสัมภาระเรียบร้อยหรือยังโอ้ยังเลยพี่พี่ทองไปจัดการเตรียมให้น้องหน่อยนะพี่นะ ได้น้องนึกไงพี่ไปจัดการเตรียมเสื้อผ้าให้น้องก็ใช่ค่ะไอ้ยา ไอ้เบื้องมึงอย่ามาแล้วตอนเดี๋ยวกูจะไปน้องนึกไงพี่อมคนนี้นะครับค่ะทองไปจัดการเอ้ย ไอ้ยา ไอ้แต่มันแหละรูปลักษณ์ปานนี้ เจ้าอิ้วกางเกงในนักร้องไอ้ปานนั้น อิ้วเปล่าไอ้นักร้องไอ้เก้าแหละ เอาได้เจ้าชู้แก น้องหนึ่งครับ กระทอง น้องหนึ่งเอาไหม เสื้อตัวสีแดงนี่เอาไหม เอาไหม ก็แล้วแต่ทองเลือกมาเลย ไอ้ยา <laughs> น้องหนึ่ง น้องเออ ไม่ต้องแหลง เสื้อตัวแดงแล้วก็พับใส่ลง ไอ้นี่กางเกงตัวขาว กางเกงขายาว ก็ใส่ลง ใส่ลง เว้ย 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 อ่ะ เยอะกัน ไอ้นี่ก็ไว้ทำไร เสื้อชั้นในก็ใส่ลง ใส่ลง ไอ้นี่ก็ไว้ทำไร กางเกงในก็ใส่ลง ใส่ลง ไอ้นั่นแหละเป็นสมบัติเด็ก เรื่องโกเต็กก็ใส่ลง ใส่ลง อย่างนี้แม่ม หุ่นมันยับเลยเปรตนั้น พอจัดแจงเสร็จไม่รอช้าจึงเข้ามาเลยทำพิธี อะไรอ่ะ ไม่รู้ จัดการเรียบร้อยแล้วครับพ่อ อันหนึ่งก็ไทยเดินทาง โชคดีลูกเอ้ย ไปก่อนนะพี่พันธุมาเอ้ย โชคดีน้อง ตั้งใจศึกษา ตั้งใจเรียนให้จบ แล้วเธอจะได้ไปเป็นสาวชาววัง ค่ะ ลูกลาก่อนนะคะ โชคดี โชคดีลูกเอ้ย มาทอง <laughs> ไอ้ปากกระดิ่งปั๊บ เอาไปก่อนนะพ่อนะ ใครพ่อมึง อ๋อ <laughs> ผมซื้อมาวันนี้ไม่ใช่พ่อ อันสักวันก็ต้องเป็นพ่อผมไม่ใช่ไหม ไอ้พวกไหนมาอะไร ด่าทั้งปีกูเลย ผมไปก่อนแล้วแหละ โชคดีพี่เมืองครับ ผมไปก่อนแล้ว พ่อพญา โชคดีนะเมือง ไปก่อนแล้ว ก็โชคดีครับพี่ อ๋อ มันยังไงมั่งแม่ ไม่แต่โชคดีอะ ใช่ โชคดี ผมไปตลาดขนมจีนเนี่ย ผมมีเจ้าเบอร์กับโชคดี ผมตามที่ อ๋อ พี่เมืองต้องการเงินเหรอครับ ครับ พ่อพี่เมืองต้องการเงินน่ะ โทษทีเมืองเอ้ย วันนี้กูไม่ได้กดเงินมา จ้าไปแล้วหรอก แล้วถ้าว่าต่อเช้า พรุ่งนี้วันอาทิตย์ธนาคารปิด ก็อย่าเอามันเสียกูกันนั้น แต่นี่พันธุมา ครับพ่อ พ่อมีอีกเรื่องหนึ่งเลยลูกเอ้ย เรื่องอะไรอะพ่อ ในเมื่อลูกแต่งงานแล้ว พ่อเองพ่อคิดว่า พ่ออยากจะมีแม่มาให้เจ้าสักคนนะ อ๋อ แม่ พ่อต้องการแม่เลี้ยงให้ผม ก็ใช่ พ่อต้องการใคร ประสงค์ใครบอกผมครับ เดี๋ยวผมไปจัดการชุดมาให้พ่อ โอ้ย ไม่เอาลูกเอ้ย อย่างนั้น วิธีนั้นมันสกปรกเกินไป เอ้า ทำไงอะพ่อ แล้วพ่อชอบใคร ประสงค์ใครพ่อบอกผม พ่อชอบนางอุมา อ๋อ นางอุมาแม่พันสิงห์ ก็ใช่ พ่อต้องการอยากได้ อยากได้ลูกเอ้ย แล้วทำไงพ่อ มาทางนี้ พ่อจัดการวางแผนเรียบร้อยแล้ว พ่อวางแผนการไว้แม่นยำ โอ้ถือว่าทำได้ โอวางแผนการแม่นยำถือว่าทำได้ถึงยอดใจนางอุมา ดังว่าไหม โอตามแผนการที่วางไว้กับลูกชาย จะตั้งนิยายคนอัปรีกาลีเมือง โอ้แม่ นากาลีเมือง